คำถามจากทาง YouTube ว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าการปฏิบัติธรรมของเรามีความเจริญก้าวหน้าแค่ไหน หรือย่ำอยู่กับที่ อะไรเป็นตัวประจักษ์ให้เรารู้ว่ายังมีศรัทธาต่อการปฏิบัติธรรมอยู่ครับ
ความยินดีความพอใจ ความศรัทธาในพระรัตนตรัย ความอิ่มใจความสุขใจความเบิกบานใจ ความที่เราได้บำเพ็ญ ทานศีลภาวนาในพระรัตนตรัยแล้วมันมีความรู้สึก อิ่มใจ มีความเจริญใจอยู่เรื่อยๆนะ แสดงว่าการปฏิบัติธรรมมีผล ที่ทำให้ ศรัทธาจะเป็น ใบประกาศเป็นสักขีเป็นพยานศรัทธาในพระรัตนตรัย การปฏิบัติธรรมทำให้ศรัทธาในพระรัตนตรัยที่บริสุทธิ์ขึ้นมา การปฏิบัติธรรมที่ทำให้ศรัทธาของผู้นั้น ไม่เจือปน นอกจากพระรัตนตรัย แสดงว่าธรรมะของผู้นั้นเจริญ คนที่ยังมีศรัทธางอนแง่น คนที่ยังมีศรัทธา เจือปน คนที่มีศรัทธาลุ่มลุ่มดอนดอน คนที่มีศรัทธา อ่อน ก็เรียกว่าธรรมะของผู้นั้นยังไม่เจริญ
เจ้าค่ะ จะรู้ได้อย่างไรว่าการปฏิบัติธรรมของเรามีความเจริญก้าวหน้าแค่ไหน หรือย่ำอยู่กับที่อะไรเป็นตัวประจักษ์ให้เรารู้ว่ายังมีศรัทธาต่อการปฏิบัติอยู่ นะคะคำว่ามีศรัทธาต่อการปฏิบัติอยู่ในที่นี้หมายถึงว่า ยังอยากที่จะปฏิบัติเพราะบางท่านปฏิบัติธรรมแล้วก็รู้สึก กลัวค่ะเมื่อต้องถูก กดข่มอารมณ์ของตนเองแล้วเนี่ยจะเกิดความกลัวแต่ก็อยากปฏิบัติอันนี้คือเป็นภาวะของการที่ ขาดศรัทธาต่อการปฏิบัติแล้วนะคะ
ใช่อันนี้ธรรมะยังไม่เจริญนะ ถ้าปฏิบัติไปแล้วศรัทธายังมี ปฏิบัติไปจะไม่รู้สึกกลัว จะมีจิตแล้วนึกถึงพระรัตนตรัยแล้วมีพลังอิ่มใจเบิกบานใจสุขใจพอใจ แก้วกล้า ที่จะ ประพฤติปฏิบัติตาม
ขอบพระคุณค่ะหลวงพ่อที่ได้ตอบคำถามนี้นะคะ